สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่37 กันแล้วมาเราชารับชมกันเลย โอเคครับ อยู่กับด่าน วิลล่า นะ ด่านนี้ก็ใช้ได้ ฝ่ายป้องกันนะใช้ได้ ไปไม่เป็นเลยคราวนี้ ลืมจะเล่นตัวอะไร ตัวอะไรดี
We need to locate a bomb.
โอเค บังคับโดนเหมือนเดิม ดูจากทรงแล้ว 2 1 2 โอเค พอดี กะว่าจะดูแนวตูเท่าไหม ข้างในอยู่ชั้นบน อยู่ตรง
Drone has located a bomb.
นี่ไง อยู่จุดนี้แล้วก็ผมก็ชอบมาอยู่จุดนี้
10 seconds.
เข้า ลูก
Your drone has found a bomb. 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
โอเค ตรงนี้เห็นอ ยู
You have dropped the defuser.
่
The defuser has been secured.
อย่าออกมานะ
Drone activated.
ปลาโดน มองซ้าย เมื่อกี้เรามองขวานี่มองซ้าย ตกใจ รู้เลย โอเค
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
ยังไง เตียงอยู่แถวนี้ครับ เงา
One op 4 remaining.
เจอหลัง จบเลย เจอหลังครับเมื่อกี้
Bomb defusion initiated.
ผมผิดเอง
Protect the defuser. Down to one friendly.
ตายเกมแรกก็แพ้แล้วครับ ฝ่ายบุกเราแพ้ครับ เนาะฝ่ายป้องกันได้เปรียบอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม โอ้เขา ยิงได้ตั้ง 3 ตัว
The defuser has been destroyed. Mission failed.
เรายิงได้แค่2อะฝีมือเรายังไม่เข้าขั้น กด F1 F3 พลาดเองอะ พลาดได้ไงเนาะ ไม่ควรพลาดดิ เอาใหม่เอาใหม่ ต่อไปเอาปืนอะไรไวๆ ฝ่ายบุกปืนอะไรไวๆ ไม่มี ตัวไหนปืนไวๆบ้างเนาะ ตัวนี้แล้วกัน
Need to use your drone to locate a bomb.
คิดไม่ออกจริงอะ ฝ่ายบุก ตัวปืนไวๆ ไม่มีอะ แต่ปืนพกอะมี
Drone has located a bomb.
แต่ปืนพวกไวๆจริงๆอะไม่มี
Your drone has found a bomb.
มีแต่ทีมฝ่ายป้องกันอะปืนไว
10 seconds.
ปิดไว้ซะแน่นหนาเลย <coughs> ปิดแน่นเลย
5 seconds to insertion.
แจ๊ะ
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser has been secured.
ก็มีคนวิ่งออกมาครับ
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
วิ่งไปแบบไม่กลัวเลยครับ ไม่กลัวนะ ผมว่าไม่กลัว ทางนี้อันตรายอยู่เนี่ย โดนแล้ว
The defuser is no longer in your possession.
โดน แล้ว
Friendly, last operator standing. Op 4 last stop standing.
สอดไส้คาราเมล หวานกลมกล่อม ยังไง อ้อมหลังมาแล้วครับ นอนอยู่
Op 4 eliminated.
เสียงเหมือนเดินอ้อมหลัง ลืมไปอ่ะ สรุปเดินทะลุไปนู้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม ฝ่ายบุกได้หนึ่งเกมถือว่าดีครับ เอา ตัวโดนครับ เดี๋ยวก็จะโดนเขา โดนแน่นอนอะ โดน 100% ไม่โดนไม่เชื่อ มีโดนติดตัวนะ
Protect the bombs.
ผู้ใช้โดรน คราวนี้นะ ผมจะเล่นกล้องอย่างเดียว โอเคไหม ไม่เห็นหงุดหงิดก็อะไรก็ขอโทษด้วย เพราะว่าผมกากจริงๆอะ
Razor wire position.
ผมยอมรับเลยว่าผมไม่เก่งหรอก ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย ช่างเถอะครับ ปาไปก่อน
10 seconds remaining.
ปาปุ๊บ
5 seconds and counting.
โอเคอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ล่วง นั่นไง
Op 4 has yet to locate a bomb.
ปาปุ๊บ นี่ไม่ล่วง โอเค แล้วก็ตรงนู้นอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ไปเลยลูก แล้วก็ล่วง ล่วงเป็นแอปเปิลเลย โอเค เอาตัวนี้ไว้ด้านนอกดีกว่าครับ ไม่ work ไม่ work ต้องไว้ตรงนี้ ร่วงเป็นแอปเปิลอีกแล้ว เหยียบมาข้างหน้านิดนึง เหยียบมาข้างหน้าอีกนิดนึง โอเค อันนี้ก็ตรงนี้เลยครับ ไปแล้ว โดน โดนมาก โดน โดนครับ ยังไง เราสแกนอยู่ทุกเมื่อ รออยู่ 3-3 เท่าครับ เมื่อกี้ทุกคนไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหม กล้องนี้ประโยชน์ครับ ถามว่ากล้องเรามีประโยชน์ไหม มีแต่ตรงเนี้ย 3-2
One friendly remaining.
1-3 1-2
One op 4 remaining.
1-1 ยังไง
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ยังไง 1-1 ฮะ เขาเห็นกล้องผมได้ไง วางระเบิดแล้วครับ
All friendlies were eliminated.
สุดยอด
Mission failure.
สูสี สูสี รอเลย ผมพลาดเองอะ ไม่เล่นแล้วตัวเนี้ย ไม่และ ไม่แตะด้วย ไม่แตะแล้ว ไม่คิดจะแตะด้วย ตัวนี้เดี๋ยวจะเบื่อ เอาตัวอื่นบ้าง ไม่สนแล้ว ไม่แตะแล้ว ตัวโดนอะไม่แตะแล้ว แตะแล้วรู้สึกแบบ ตูม บอกไม่ถูก
Secure the bombs.
ไม่แตะละ ตัวโดน
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
แต่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ตรงไหนเนี่ย
10 seconds.
โอเค
Enjoy the view.
ยิงหนึ่งปักโดนเพื่อน 100%
5 seconds and counting.
โอเค ตรงนี้
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
อะไร อะไรของเขา ใส่เกาะเรียบร้อย ไม่มีสิเพื่อน
Watch this.
โอเค ผมจริงจังแล้ว ถ้าผมไม่จริงจังไม่ใช่ผม เกือบ ยังไง สู้ๆครับ ต่อให้เขาน้อยกว่าไงเราก็ต้องสู้ ในสงครามมีการว่าเท่าเทียม ยังไง มาไม่ทางนี้ มาก็บอกนะ
Sensor wire in position.
ก็ไม่เห็นมีใครนี่ ตรงนี้มองได้อยู่ เตียง
One op 4 remaining.
<coughs> ยังไง มายัง
15 seconds left.
เราไม่ต้องทำอะไรหรอกเนี่ย ตรงแล้ว
Op 4 eliminated.
นั่น
Mission success.
พอเล่นตัวจริงจังต้องทำอะไรตลอดเลย แต่ตัวจริงจังเป็นงี้ทุกรอบเลย ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวแต่อีกรอบนึงให้ดู คนอย่างผมอะ คอยดู ผมก็ต้องทำอะไรเหมือนเดิม พอฝั่งเขาเหลือ4เลยเกมนี้ชิวๆถ้าเหลือ5ชิบหาย
Protect the bombs.
โอเค ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
Securing the wall.
โอเค เน้นเน้นฝีมือตัวเองอยู่แล้วครับ
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Here's a treat!
10 seconds left.
ไม่อยากคุยครับฝีมือผมอะ
5 seconds.
ก๊อต ก๊อตโคตร
Bomb located by Op 4. You're about to get scanned. Starting the timer.
Wall reinforced.
ต้องมีคนมา <coughs> เชื่อผม ผมเรียนมา มีกำลังเดิน
Enemy drone is coming in for a scan.
What
Loading full magazine.
what ทางโพทางสั่งเลยครับนี่ ยัง ไง
Changing mag.
ไม่เข้าทางประตูนี้ แต่ขึ้นจากทางบันได
Op 4 last stop standing.
ชนะแล้วครับ โทรมา ร้อยสาย โทรมาได้จังหวะตลอดเลย รู้แล้วอยู่ไหน
Op 4 eliminated.
เขาอยู่ตรงนี้
Mission successful.
<laughs> ใครจะหนีได้ ไอ้นี่ก็หนีชนกำแพงเลย ผู้ชนะสีน้ำเงิน ผมฆ่าได้5เพื่อนก็5โอ้ย ก็หลายอยู่ เกมนี้ก็นานอยู่เนี่ย ดูที่จะได้ไหม 11ขออีกนิด โอ้ย ไม่ให้ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย